สวัสดีค่ะ ที่ริมคลองภาษีเจริญค่ะ ยามค่ำคืน อากาศจะเป็นอย่างเงี้ย สงบเงียบ บน ริมทางเล็กๆจะมีมอเตอร์ไซค์วิ่ง เห็นท้องฟ้านั้นไหมคะ สวยมาก ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณอัศจรรย์ มีน้อง ๆ มายืนเป็นเพื่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอัศจรรย์ ฉันนี่แหละจะเป็นเพื่อนคนกดไลก์ให้คุณเอง ขอบคุณค่ะ มีน้อง ๆ มาเป็นเพื่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าจำไม่ผิดคุณชื่อคุณโน้ตใช่ไหมคะ? เห็นไหม จำแม่นไหมล่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณโน้ตที่เข้ามาชม เข้ามาเป็นเพื่อนกัน ภาษีเจริญช่วงไหนเอ่ย ช่วงตรงระหว่างตลาดบางแค หน้าวัดบางแค กึ่งกลางของวัดม่วงค่ะ ไปวัดม่วงมา เพราะว่าเข้าใจว่าวันนี้วัดม่วงมีงานประจำปี เห็นว่าเขาแข่งเรือกัน เสร็จแล้วไม่ใช่ค่ะ งานประจำปีจะเริ่มวันที่ แปด ใช่ค่ะ ถ้าไปจาก ถ้าไปจาก จากตรงนี้ก็ไปคลองขวาง เลยคลองขวางไปหน่อยก็ช่อง สาม เก่าค่ะ คุณโน้ตรู้จักวัดม่วงด้วยเหรอคะ?
ด้านนี้วัดบางแค ใช่ค่ะคุณโน้ต ด้านนี้วัดบางแค วัดนิมมานรดีค่ะ คุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะ คุณอนุสรณ์ถามว่าที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย คลองภาษีเจริญค่ะ ใช่ค่ะคุณโน้ตสายแปดสิบผ่าน สายแปดสิบจะไปเอิ่มวัดศรีนวลหลวงพ่อทวีศักดิ์ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ คลองขวางค่ะ วัดม่วงต่อจากวัดม่วงไปก็คลองขวาง คุณกรณ์หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทายกัน ใช่ค่ะ คุณอัศจรรย์ คลองภาษีเจริญยาวมากจาก จากคลองเอ่อ แม่น้ำเจ้าพระยามา เข้ามาจะคลองบางหลวง จากคลองบางหลวงถึงประตูน้ำบางยาง จากประตูน้ำบางยางก็เริ่มต้นคลองภาษีเจริญไปจนถึงนู่นเลยค่ะ กระทุ่มแบนค่ะ คุณโน้ตทักคุณกรณ์ค่ะ คุณกรณ์บอกว่าสวัสดีค่ะพี่โน้ตขอโทษสวัสดีครับพี่โน้ต ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจกอดกอด ร้อนมากค่ะ ร้อนมากเลยค่ะคุณโน้ต ในบ้านนี้อยู่แทบไม่ได้เลยขนาดพัดลมสี่ตัวแอร์สอง แต่แอร์พังหมดแล้วเปิดไม่ได้โดนแต่คลื่นความร้อนค่ะ อ้าว พวกน้องๆไปไหนหมดแล้ว คุณอัศจรรย์บอกว่า ทุกคลองนั้นเชื่อมกันหมด ไปถึงนนท์ และทุก ๆ ที่ ใช่ค่ะ ถ้าเวลามีน้ำมา มีประตูน้ำก็จะพ้นน้ำท่วม แต่ถ้าไม่มีประตูน้ำ ทุกที่จะท่วมหมดค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกรณ์ อ้าว คุณอัศจรรย์คนตลิ่งชันเหรอคะ ก็ไม่ไกลกันนี่คะ จากตรงนี้วิ่งสายกาญจนานิดเดียวก็ถึงตลิ่งชันแล้ว แล้วก็ออกปากคลอง ภาษีเจริญเลี้ยวซ้าย หมายถึงไปทางเรือนะคะ อ๋อ ก็ไปตลิ่งชันได้ค่ะ อืม คุณนุชบอกว่า ผมรู้จักวัดม่วงเพราะเคยไปช่วยอาขายข้าวขาหมูงานวัดม่วง อ้าว เหรอคะ วันที่ แปด นี่ก็จะถึงงานประจำปีวัดม่วงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนักล่าในเงามืด ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ จากประวัติศาสตร์ ไม่ค่อยได้ทราบเท่าไร แต่พอทราบว่า ที่คลองภาษีเจริญนี่ก็คือคลองขุด แล้วก็ แล้วก็หลาย ๆ คลองค่ะ อืม คุณโน้ตบอกว่า เตี่ยผมอยู่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ก็อยู่ตรงนู้นสิคะ ตรง อืม ตรงนู้นน่ะค่ะ หกเก้า เลยคลองขวางไป เอ่อ คือที่เข้ามาคลองขวางอะค่ะ หกเก้า น่าจะใกล้ ๆ หนองแขมใช่ไหมคะ เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะคุณกรณ์ ให้หัวใจกอด ๆ คุณอัศจรรย์บอกว่า เพื่อเชื่อมเจ้าพระยาค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ คุณโน้ตบอกใช่ครับ คุณกรณ์ค่ะ สติกเกอร์อันเนี้ยค่ะ ช่วยแปลความหมายให้ฉีจี้ด้วย ขอบคุณค่ะ แต่เหมือนกับสู้ ๆ ใช่ไหมคะ? อ้าว คุณ คุณโน้ตบอกบ้านอาอยู่ซอย สอง คุณจ่าบางแค ก็ตรง ท่าเกษตรใช่ไหมคะ? ท่าเกษตรใช่ไหมคะ ซอยคุณจ่า คุณอัศจรรย์บอกว่า แถวไหนมี ค แถวไหนมีคลอง ยุงมักเยอะ ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยกัดจะแย่แล้ว อีกแป๊บเดียวก็จะเข้าบ้านแล้ว ทนไม่ไหวค่ะ คุณกรณ์แปลมาแล้ว แปลว่าสู้ ๆ ครับ ขอบคุณค่ะคุณกรณ์ คุณโน้ตบอกใช่ครับ อืม พี่น้องเยอะตรงนั้นน่ะค่ะ ซอยท่าเกษตร รู้ค่ะ ห้างวันเดอร์อยู่ตลาดบางแค ฉีจี้เกิดท่าพระ คลองบางหลวง แต่พี่น้อง พ่อแม่ แล้วก็วงศ์ตระกูล อยู่บางแคหมดเลยค่ะ แล้วที่สุดฉีจี้ก็ต้องกลับมาอยู่บางแค สวัสดีค่ะ คุณ เอฟ ซี สวนพริกยายลอง สวัสดีค่ะคุณยายลอง คุณยายลอง ทัก สวัสดีลูกกร ค่ะ คุณอัศจรรย์ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เข้ามาคุยกัน เข้ามาเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ถ้า กลับไปทำงานขอให้มีความสุข ถ้ากลับไปนอนขอให้ฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายรองบอกว่า เลิฟห้า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณโน้ตถามว่าเวลาไลฟ์สดกี่นาทีแล้ว สิบหก นาทีค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ จะไหลทำไม เราเป็นเพื่อนกันจริงใจต่อกัน ขอความจริงใจอย่างนี้กันตลอดไปนะคะ คุณอัศจรรย์ สวัสดีค่ะ คุณชิวาว่าสีน้ำเงิน ขอบคุณนะคะที่เข้ามา และขอขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ทั้งที่อยู่ข้างบนและก็ที่ลงมาทักทายกัน ฉีจี้ขออีกสามนาที จะขอลงค่ะ ลงจากเวทีเพราะว่าตรงนี้มันมืดน่ะ แล้วก็น่ากลัวด้วยค่ะ ตอนนี้ยืนคนเดียวน้องๆที่เขามาคุยกันอยู่เมื่อกี้เขาเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ม ก็ไม่ได้รู้จักน้องๆเขาว่าแต่เขาเข้ามา ตรงนี้ที่ยืนอยู่ท่าเรือค่ะ อีกสองนาที ตอนนี้สิบแปดนาทีค่ะ ขอบคุณมากๆทุกท่านค่ะ ตั้งแต่อยู่ข้างบนที่ไม่ยอมลงมาทักทายกัน กับท่านที่ลงมาทักทายแสดงความยินดี ขอขอบคุณค่ะ คุณชิวาว่าสีน้ำเงิน <chuckles> ให้กบตาโต ให้หัวใจกอดๆ ขอบคุณค่ะ ลองทีนี้หันมาด้านตลาดบางแคค่ะ น่ะ ทางด้านวัดนิมมานรดี เดินถึงนะคะ คุณแม่เจนขา คุณแม่เจนจิราผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมาก ๆ ณ ตรงนี้ค่ะ อยากขึ้นโพสต์แต่กลัวผิด ก็เลยไม่กล้า ขอบคุณน้ำใจ และความกรุณาปราณีที่ให้กับฉีจี้ ขอบคุณค่ะ คุณแม่เจนทักทายค่ะ คุณโน้ตบอกว่าไม่เป็นไรครับ ว่างๆก็จะแวะมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ คุณแม่เจนทักทาย คุณชิวาว่า ค่ะ คุณแม่เจนทักทายคุณโน้ตค่ะ คุณโน้ตคือลื่นความค่ะ คุณชิวาว่าสีน้ำเงินบอกว่าครับ คุณแม่เจน คุณโน้ตบอกว่า คุณแม่เจน <chuckles> คุณแม่เจน คุณแม่เจนบอกว่าห้ามร้องไห้ฉีจี้ ซึ้งในน้ำใจค่ะ คุณกรณ์หนึ่งบอกว่า คุณแม่เจนครับ สวัสดี แล้วก็ การ์ตูนตัวนี้น่าจะแก้มแดงอายๆใช่ไหมคะ คุณแม่เจนทักว่าลูกกรดีครับ คุณกรณ์ทัก พี่ชิวาว่าสวัสดีค่ะครับ ฉีจี้ขออนุญาตลงจากเวทีนะคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอันตรายค่ะ แล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีคนแล้ว คุณนุชบอกว่าปล่อยให้ไหลไปครับน้ำตา ค่ะ คุณกรณ์บอกว่าหัวใจกอดๆครับ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่จะลืมไม่ได้เลยคือคุณแม่เจนให้เลยมากมาย และเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ ขอขอบพระคุณณที่นี้นะคะ ขออนุญาตลงเวทีก่อนค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ